สวัสดีค่ะพี่น้อง เรามาเดินหาเห็ดกัน อากาศดีมากตอนเช้า แสงแดดกำลังขึ้น กำลังพอฟูๆ บรรยากาศดีมากเลย น่ะ ต้นไม้ก็ <laughs> มีแต่กลาง สีเหลืองทองอร่าม สบายดีบ่จ้าพี่น้อง พุ้นน่ะ มันเหลืองมันโลนไปแล้ว มันเข้าหน้าหนาวแล้วพี่น้อง ใบไม้เปลี่ยนสี คลองน้ำเห็นไหมเนี่ย วันนั้นที่เรามาเก็บไอ้นั่นต้นเกาลัดกัน ที่ถ่ายให้พี่น้องเอฟซีเบิ่ง ถ่ายให้เบิ่งอยู่นะ เห็นปะ เขามาถ่าย โอ้ นี่เขาตัด ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีละพี่น้อง มันโลน เพราะมันเข้าเดือนพฤศจิกา ธันวา บักหญ้านี่เขาก็เกี่ยวออก เกี่ยวออกนี่ดอกหกแฮง โอ้ย ใบไม้โลน อันนั้น ใบไม้โลนนี่เห็ดสิออกเด้พี่น้อง เพราะว่าใบไม้กับสีเห็ดมันเหมือนกันนะ แต่ว่าฝนก็บ่ค่อยลงคักปานใดเบิ่ง ต้นเกาลัด มื้อนั้นยังมาเก็บอยู่ โอ้ นี่ ใบเหลืองๆ นี่ ต้นเกาลัดเด้นี่ มื้อนั้นมาเอาหน่วยมัน เอาไปประมาณสี่หน่วยนี่ล่ะพี่น้อง มาเนียน พอไปฮอดเมืองไทย ติดกระเป๋าไปฮอด <laughs> เจ๊ว่าเจ้าเอามาเฮ็ดหยังสี่หน่วย เอ้า ข้อยไปเก็บมา มันก็ติดกระเป๋ามา ก็เลย นี่ล่ะ มื้อนั้นมาเก็บอยู่นี่สี่หน่วยบักใหญ่หนึ่ง ติดกระเป๋าไปฮอดเมืองไทยพุ้นน่ะ เออ ได้กินเกาลัดสี่หน่วย เอาไปคั่วกิน สวัสดีค่ะพี่น้อง ริมน้ำ คุณชายจ่มอยู่บ้าน เบื่อเพิ่นว่า เบื่อตัวบ่หาอิหยังเฮ็ด เพราะว่าหยัง เพราะว่าสบาย คนเราบางทีสบายเกินไปมันก็เบื่อหน่าย เพราะว่าวันๆ หนึ่งก็อยู่แต่กับที่ บอกสอนบ่ฟังเนาะ จักสิว่าแนวใด คุณชายจ่ม เบื่อ เบื่อ โอ้ ในใบไม้หล่นคัก คับทีบอยู่ ไสอะ คือบ่มีเห็ดเนาะบัดนี้ บ่เห็น ใบไม้กับเห็ดมันคือ บ่เห็นเลยแหม บ่มีพอดอก โอ้ย นี่แต่เห็ดผีเบื่อ อ๋อ พี่เดพี่น้องมันเฒ่าเบิดแล้วนี่นะ เห็ดอีหยังบุนี่ เอ้อ เห็ดกินได้บ่มีแล้ว เป็ดอาบน้ำในคลอง เป็นเห็ดอีหยังนี่ พี่น้อง บ่มีเห็ด แต่ว่าเห็ดมันมีแต่เห็ดอันกินบ่เป็นนี่นะ เห็ดผีเบื่อ แต่เฮาบ่เคยกินเนาะ นี่นะ คือเห็ดนะ บ่เคยกินเด้อนี่ กินแล้วไปเกิดใหม่ <laughs> พุ้นน่ะ ดอกมันหนาคือหยังนี่ คือเห็ดโคก บ้านเฮา กินแล้วตายไปเกิดใหม่ โอ้ย จะแม่นเห็ดอีหยัง อันนี้ออกหลายอยู่เด้อนี่ ใบไม้กับดอกเห็ดมันก็คล้ายๆ กันเด้นี่พี่น้อง บ่มีดอกบ่ทันเพิ่นดอก เนาะ พุ้น มีแต่เห็ดอีหยังบุนี่ ลุกะลิอยู่ เอาเป็ด เห็ดบ่มีก็เอาเป็ดไปลาบซะว่านี่ บ่มี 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 บ่มีเห็ด บ่ได้ บ่มีดอกพี่น้อง ป่าอื่นมันก็ไกลโพด มันต้องใช้เวลาไปหาเด้อพี่น้อง บ่มี บ่มี เห็ดขอน แต่ว่าอยู่ทางอื่นน่ะพี่น้อง บางป่าที่มัน ป่ามันเก่าแก่ มันมีเห็ดหูหนู เห็ด ช่วงหน้าหนาวนี่ก็สิเป็นเห็ดดำแหน่ เห็ดนางฟ้าที่มันออกเป็นจุ่มเป็นจุ่มที่หลายประเทศเพิ่นเก็บนะพี่น้อง บ่มีดอก นี่นำขอนจั่งซี้นะ เห็ดขอนสนหมู่นั่น เหง้าเดียวนี่บ่ โอ้ย ถุงส่ำนี่เต็มเด้อพี่น้องนี่นะ เหง้าเดียว เอามาแกงนี่แบบว่า ยำปุ๊ดปุ๊ดคือเห็ดอัน เห็ดปวกนี่ แซ่บ บ่มีดอก ใบไม้มันบ่ทันเปื่อยแฮง มีแต่เห็ดตายเบื่อ กินแล้วไปเกิดใหม่ นอนอยู่กับอาพีท เพิ่นว่า เพิ่นส่งข้อความมา เนี่ย หลานบ่สบาย อาพีทบ่สบาย มานอนเป็นเพื่อน นอนเป็นเพื่อนพ่อเป้ อันนั้นก็ขอนไม้เด้อนั่นนะ บ่พอเห็ดขอนเห็ดหยังออกอยู่ติ หน้าหนาวก็จะเป็นอีกเห็ดหนึ่ง นี่ นี่ ขอนไม้พี่น้อง มันบ่ทันเปื่อย อ๋อ น่ะ บ่มีเห็ดดอก มาหาย่างสูดเอาธรรมชาติพี่น้อง ได้เหื่อได้แฮง หาอยู่หากินนำป่า <laughs> นำดอน ขอบคุณพี่น้องจ้า ขอบคุณทุกการติดตามเด้อ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ บ่มีอิหยังหลายดอกพี่น้อง เอามาให้เบิ่งเวลาว่าง ก็เฮ็ดงานหัวซุกหัวซุน อยู่ที่เนเธอร์แลนด์แล้ว โอเค พ้อกันคลิปหน้าจ้าพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงนะคะ ก้อยเรืองแสนขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ พ้อกันคลิปหน้า คุณ โลนเบิด ทางอำเภอเขาทำความสะอาดตั้งแต่ทางย่าง ใบไม้มันเปื่อย ฝนตกมา มันยังออกมาเป็นเห็ด พ้อกันคลิปหน้าจ้าพี่น้อง